เริ่มกันเลยดีกว่านะคะที่ช่วงแรกนะคะกับสวยพาเพลินนะคะ ในวันนี้เนี่ยจอยมีแขกรับเชิญมานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว เธอเนี่ยสวยมากหุ่นเป๊ะมากเดี๋ยวไปถามกันดีกว่าว่ามีเทคนิคในการที่จะดูแลรูปร่างยังไง คุณชัดหานิดกาญจนมณีเสถียรค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เห็นแขกรับเชิญของเราแบบหุ่นดีมากไงคือพอมานั่งปุ๊บรู้สึกอายตัวเองอายร่างตัวเองแบบนี้
ก็เลยต้องแอบเขมวเอาไว้ใช่ไหม
แอบขมแมวเอาไว้อย่างนี้อ่ะ
คือจริงๆวันนี้นะบอกเคล็ดลับคุณผู้ชมเลย คือสามารถหุ่นดีกันได้แบบไม่ต้องเขมวอันนี้นั่งปกตินะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหุ่นเหมือนกัน คือเป็นผู้หญิงสาวแบบไซส์ M เหมือนกัน แต่คุณสามารถสวยได้ในพริบตากับชุดยกกระชับสัดส่วน คือใส่ปุ๊บ
คือ
สวยปั๊บเลย
มันยากเกินไปแล้วใช่ไหม ที่คุณจะติดกระดุมกางเกงยีนตัวโปรด ส่วนเกินจำนวนมากทำให้เสื้อผ้าของคุณดูฟิตปัง และปริย้อยไม่น่าดู จากนี้ไปคุณจะดูผอมเพรียวลงถึง สาม ไซส์ในชั่วพริบตา ยกกระชับบั้นท้ายที่ห้อยย้อย ให้ดูเซ็กซี่ขึ้นได้ในทันที ทำให้หน้าท้องแบนราบได้ โดยที่ไม่ต้องเสียเหงื่อสักหยด
หมายความว่าสมมุติว่าเราเป็นไซส์แบบไซส์หนึ่งอยู่ใส่ปุ๊บลงไปอีกไซส์หนึ่งได้เลยหรือเปล่า
สามารถลงไปได้บางคนลงไปได้เอวเนี่ยนะลงไปสี่นิ้วอะปกติแล้วเนี่ยสมมุติว่าสาวแบบบางคนนั้นเคยเห็นมากับตาเอวสามสิบหกใส่ปุ๊บเอวเหลือสามสิบสอง
นั่นไง อืม
แม่เจ้า
เฮ้ย
อย่างตัวต่อเองเนี่ยเอวจริงๆนะเอวจริงๆยี่สิบหกใส่ปุ๊บตอนนี้เหลือยี่สิบสี่ครึ่งคือมันขึ้นอยู่กับว่าหุ่นเราเนี่ยมีฟองน้ำแบบเนี่ยนิ่มๆย้วยๆเยอะแค่ไหน
พระเจ้าช่วย
ฮ่าฮ่านิ่มๆยุย
พ่อ
คือมันจะแบบวืบเหมือนฟองน้ำที่บีบเข้าไปเลย
นิ่ม จอยจริงใจไปไหมหัวเราะจริงใจไปไหมจอย <laughs> เมื่อกี้
ๆดีไงพูดความจริงเพราะฉะนั้นอันนี้ถูกต้องแล้ว
อ๋อนี่นี่นี่อ่ะมาดูนิดนึง
คือเก็บหมดเลยและไม่ได้เก็บแต่เอวนะคะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่ามันเก็บทั้งหมดถึงสิบสองจุดด้วยกัน
นี่ไง
สิบสองจุด
เก็บ
ใช
อะไรบ้าง
เก็บยังไงคะสิบสองจุดนี่คือจุดตรงไหนบ้าง
่ ก็คือเราจะใส่ไปจนถึงใต้ขอบเสื้อชั้นในเลยค่ะแล้วก็ลงไปถึงประมาณเข่าซึ่งจะเก็บนะคะจุดที่หนึ่งตรงนี้เลยจุดที่สองคือตรงเอว
อ่า อ๋อจุดจุดที่สองตรงนี้
เอวเราก็จะคอดนะคะหน้าท้องไม่มีจุดที่สามหน้าท้องแบนราบจุดที่สี่ต้นขาหน้าขาสี่ห้าสองข้างก็จะเก็บข้างใน
อืม ค่ะเพนกวินเนี่ย
ก็จะเก็บด้วยนะคะหนึ่งสอง
เออ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วด้านหลังแปด
อืม
เก้าคือด้านหลังขาจุดที่แปดจุดที่เก้า
อ่ะช่วงนี้ช่วงนี้
ใช่ แล้วก็จุดที่สิบ สิบเอ็ดคือตรงก้นเนี่ยจะยกขึ้นมาผู้หญิงคนไหนแบบโอ๊ยก้นคอยไม่มีก้นหรือว่าเป็นคนแบบเชฟใหญ่
ก้นงอนเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ก็จะเก็บขึ้นมาแล้วก็สุดท้ายคือแผ่นหลังหลังเราก็จะตั้งตรงด้วยสิบสองจุดเนี่ยออกแบบมาให้แบบคุณเหมือนกับคุณบีบฟองน้ำเข้าไปแล้วรูปร่างคุณเนี่ยจะเป็นแบบหน้าอกตั้งหน้าท้องไม่มีพุงไม่ต้องขมแมวเอวข้อสะโพกผายก้นมีหลังตั้งตรงจบสวยไปในพริบตาแล้วก็จะเห็นเลยแล้วมันเก๋มากตรงที่แบบจริงๆแล้วเนี่ยคนที่แบบตัวไซส์ใหญ่ตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์
แปดเก้า อ๋อ นี่ไง เขาก็แบบว่า
ค่ะค่ะ
S นะคะไปจนถึงใหญ่ขนาด เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ก็คือ สาม เอ็กซ์ แอลเอวขนาดแบบใหญ่สุดห้าสิบแปดเนี่ยใส่ได้แล้วมันจะลงมาให้เราเห็นเดี๋ยวนั้นเลย
นะฮะ อันนี้สามารถที่จะยืดยืดได้แบบว่า
ยืดได้อันนี้มันจะมีไซส์ของมันนะคะ
อ๋อมีไซส์ด้วย
ใช่ใหญ่สุดเนี่ยเอ็กซ์เอ็กซ์แอลสาม
อย่างอันนี้เป็นไซส์
เอ็กซ์แอล
เอ็กซ์ เอ็กซ์แอล
นี่ไซส์เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
ถ้าคน เอ็กซ์ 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 แอล เนี่ย มันอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยค่ะหนักหนักเป็นร้อยกิโล
คือเหลือตัวแค่นี้
แล้วมันเก็บ
นั่นน่ะดิแล้ว
เก็บเข้าไปหมดเลย แต่ว่า Slim and Lift เนี่ยลองจับดู มันเหมือนผ้าที่แบบว่าเป็นเหมือนถุงน่องหนาๆแค่นั้นเองค่ะ เพราะ
เหมือน
อ่า
ว่ามันจะเป็น
เลกกิ้งหนา
โอ้แล้วมันใส่สบายมากโดยที่มันไม่มีขอบมันไม่มีอะไรมันนิ่มไปทั้งตัวเลย
ใช่
เนื่องจากว่ามันทำมาจากเทคโนโลยีเป็นเรียกว่าเป็นของขวัญจากธรรมชาตินั่นก็คือเทคโนโลยีใยไผ่
ๆใยไผ่อ๋อ
เส้นเส้นของมันมันจะนิ่มมากเนี่ยลองจับดูไม่น่าเชื่อเลยคือมันจะนิ่ม
อ่า
แล้วพอเอามาทอกันเนี่ยนะคะ มันจะมีรูระบายอากาศ เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่แล้วเราก็จะไม่ร้อน
ค่ะ อ๋อนี่ไงมันจะมีรูระบาย
เราใส่แล้วเราก็จะรู้สึกว่าสบายเหมือนเราไม่ได้ใส่อะไร
อ่าฮะ
มันไม่มีขอบไม่มีตะเข็บเวลาเราใส่ปุ๊บเราใส่เดรสแบบเนี่ยเดรสผ้ายืด
เนี่ยคืออ๋อ
ที่เข้ารูปเดี๋ยวเป็นชุดปราบเซียน
เออ
คือต้องขออนุญาตคุณคุณตอนนิดนึงนะคะผ้าแบบนี้เนี่ยคือมันเป็นผ้าแนบเนื้อผ้าที่คุณต่อใส่เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีส่วนเกิน
ค่ะ แนบเนื้อแล้วเป็นผ้ายืด
อืม
ออกมาปลิ้นปลิ้นออกมาหรืออะไรมามันจะเห็นได้แบบชัด
เออมันจะเป็น
ช
มากอ่ะ
ใช่มันจะเป็นแบับบ๊ะจ่างข้าวต้มมัด
ด
เอออะไรประมาณ
เออ
แต่อันนี้พอเราใส่เข้าไปปุ๊บมันเก็บรูปร่างของเราให้เป็นเชฟเป็นแบบว่าอกเป็นอกเอวคอดมีสะโพกไม่มีหน้าท้องก้นยกต่อไปนี้เวลาเราใส่ชุดราตรีหรือเดรสคลุมไปเนี่ยเราไม่ต้องเขม่า
นี้ อ่าฮะ
ขอแนะนำชุดยกกระชับ สวมใส่สบายจาก California Beauty ชุดกระชับสัดส่วนที่ไม่ธรรมดาทำให้หุ่นคุณดูเล็กลงหลายนิ้วในทันทีที่สวมใส่ ชุดยกกระชับให้คุณฟิต firm แบบที่ไม่ได้เห็นมาหลายปี ด้วยยอดจำหน่ายหลายสิบล้านทั่วโลก ชุดยกกระชับนี้เป็นที่ยอมรับจากนานาชาติ ขณะนี้มาถึงประเทศไทยแล้ว ด้วยการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้เทคโนโลยีจากเส้นใยธรรมชาติ ชุดยกกระชับจึงระบายอากาศได้เป็นอย่างดี คุณจะสวมใส่ได้สบายกว่าที่เคย ไม่เหมือนชุดรุ่นเก่า ชุดแบบใหม่นี้ไร้รอยต่อแบบรอบด้านจริงๆ แค่สวมขึ้นมา ชุดยกกระชับแบบสวมสบายนี้ก็จะเก็บรูปร่าง และกระจายส่วนเกินในทันที
แต่ต้องถามคุณต้ออย่างหนึ่งคือหลายๆคนเนี่ยจะต้องมีข้อสงสัยแน่นอนคืออาจจะมีแบบว่าเป็นชุดที่เป็นรัดสัดส่วนแบบนี้ที่เป็นทรงแบบนี้แล้วก็เวลาใส่เข้าไปเนี่ยหลายคนมักจะกังวลปัญหาเรื่องที่ว่าเวลาเรานั่งหรือเรายืนแล้วมันจะม้วน
ค่ะ แต่อันนี้เราใช้เป็นเส้นใยจากธรรมชาติคือใยไผ่เนี่ยมาทอเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันจะเก็บในส่วนต่างๆที่บอกเก็บทั้งหมดสิบสองจุดคือเขาจะเก็บในส่วนที่ควรจะคอดใยไผ่ก็จะทอให้แบบเหมาะกับสรีระส่วนที่ควรจะผายก็จะ
อืม อ๋อ
ผายออก
คือส่วนส่วนไหนที่
พี่เม
ยกขึ้น
ควรจะคลอด
ย์
มาอย่างเงี้ย
ก็ควรจะต้องรัดให้มันแน่นขึ้น
พี่เมย์ไม่เคยกินใช่ไหมล่ะ
ไม่
ใยไผ่อ่ะ
ไม่เคย
เคยกินไหมอ๋อแล้วลืมบอกลืมบอกอีกอย่างหนึ่งว่าใยไผ่เนี่ยพอทอปุ๊บมาจากธรรมชาติแล้วมันจะมีส่วนในเรื่องของการระบายอากาศแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคด้วย
โอ
ฮะ
เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องกลัวว่าเราใส่เราจะอึดอัดมีกลิ่นอับเหงื่อจะออกจะร้อนไหมคือมันจะโปร่งสบายแล้วไม่มีขอบไม่มีตะเข็บใส่
้ ค่ะ
อ๋อมัน
ทีนี้
สบายค่ะ
ซักยากป่ะ
พอเป็นใยไผ่อ่ะ
เออ
สักลองจับดูสิเหมือนถุงน่องหนาๆเนี่ยลองจับลองขยำดูเพราะฉะนั้นมันต้องใส่สบายอยู่แล้วในเมื่อเราสัมผัสกับมือเราเอาแขนใส่เข้าไปเราก็จะรู้ว่ามันนิ่มมากเหมือนเราไม่ได้ใส่อะไรอยาก
เออซัก อือหือ
ตรงก้นเนี่ยพี่เมย์
ให้ลองใส่
ตรงก้นมันจะเหมือนกับมีแบบ
เห็นป่ะ ตรงก้นน่ะนิ่มมาก
มันจะป่องออกมา
เป็นเหมือนคือเป็นช่วงที่แบบว่าอย่างที่เมื่อกี้คุณตอบอกว่าถ้าช่วงไหนที่ควรจะรัดเนี่ย เหมือนเขาเขาก็จะทอให้มันให้มันกระชับ
นี่ไง
รัดเข้าไป
เข้าไปแต่ช่วงไหนที่มันควรจะเป็นส่วนเว้าออกมา
ก็นี่ไง เนี่ย
ก็ควรจะโชว์พี่แนะนำเลยนะคะว่าปกติสมมุติว่าเราเป็นคนแบบหุ่นตรงๆเหมือนกันจริงไม่ได้เป็นคนมีเชฟอะไรเลย
เขาก็จะ อ่ะบางคนไม่มีเอวสมมติบางคนบอกไม่มีเอวเลยค่ะ
อ๋อก็ไม่มีเอวไม่มี shape เราตรงๆแต่พอใส่ไปปุ๊บเนี่ยพอมันเป็นรูปร่างสวยเราก็จะเพิ่มเสน่ห์กับผู้หญิงดูเซ็กซี่มากขึ้นหนูไม่อยากจะบอกเลยแบบดีเจด้วยกันจัดรายการอุ๊ยทำไมเราเอาไปใส่เพราะว่าบางทีเราก็อยากหนุ่มบางหนุ่มผู้ผู้หญิงหรือว่าหนุ่มๆบางคนก็อยากจะหุ่นดีไง
อือหือ อ๋อนี่ไงผู้ชาย
เอ อ
Amazing
ก็สามารถใส่ได้คือใครที่แบบว่าเฮ้ยไม่อยากเป็นเสี่ยช่วงเนี้ย
เออ
คือมีแต่พุงอย่างเงี้ยก็คือเก็บพุงเข้าไป
เก็บ feedback จากคนรอบข้างเป็นยังไงใส่ปุ๊บ
อืม
ใส่ปุ๊บอันนี้นะคะเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆจริงๆแล้วเนี่ยเรานำเข้ามาจากเมืองนอกนะคะเอาเข้ามาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยขายมาเป็นปีแล้วก็ขายดีมากถล่มทลายเลย feedback ก็คือใส่แล้วถูกใจคนที่เคยใส่ชุดรุ่นเดิมๆพอมาใส่ชุดนี้แล้วสบายหายห่วงเพราะมันไม่ได้เก็บแค่เอวไงเราจะสวยได้ในพริบตากับ
ค่ะ อือหือ อ่าฮะ
Slim and Lift เพียงแค่คุณใส่ปุ๊บเพราะฉะนั้นผู้หญิงทุกคนต้องมีไม่ว่าคุณจะเป็นสาวไซส์ใหญ่ไซส์อวบระยะสุดท้ายไซส์อ้วนเลยก็ตามคุณก็ต้องอยากมีหุ่นดีในพริบตาเพราะฉะนั้นจัดให้ให้มีไว้ติดบ้านเลยเราขายปกติชุดหนึ่งแบบนี้นะ
อือหือ
ค่ะ
คะเดี๋ยวให้จอยโชว์นิดนึงชุด
ค่ะ
อ่า
นี้เนี่ยนะคะราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทปกติแต่วันนี้พิเศษค่ะมาเจอคุณจอยคุณเมย์ทั้งทีนะคะลดให้เลยลดไป
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
ลดหนึ่งพันบาทเลยเหรอ
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
หนึ่งพันบาทนี่ลดเกือบครึ่งหนึ่งนะตัวนี้ไม่พอจัดอีกได้ไหมอยากให้มีกันทุกคนอยากให้สาวๆได้ใส่กันเราขอแถมอีกหนึ่งตัวสีดำตรงนี้
นั่นหมายความว่าปกติแล้วเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยสองพันเก้าร้อยเก้าสิบคือปกติได้หนึ่งตัว
ใช่ หนึ่งตัวค่ะ
วันนี้หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบได้สองตัว
ได้สองตัวเลยสีดำหนึ่งตัวสีครีมหนึ่งตัวในหนึ่งกล่องนี้นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอาไปเลยสองตัวขอให้เพิ่มละกันถ้าคุณซื้อเซตที่สองเซตแรก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทได้ไปสองตัวนะ
อ่ะสองตัว
เซตที่สอง top up เลยลดเพิ่มจากราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทซึ่งลดอยู่แล้วนะคะลดเพิ่มไปอีกคือลดไปอีก
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแปลว่าสี่ตัวนี้นะกล่องแรก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทกล่องที่สองเนี่ยก็ลดไป
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทตีซะ หนึ่งพัน รวมแล้วทั้งหมด
อ่า
สามพัน บาทเนี่ยไม่เกินนี้คุณได้ไปสี่ตัว
สี่
สี่
สิสี่ตัว
ตัวสิ
ตัว
ในราคาไม่ถึงพันจากราคาปกติ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทต่อหนึ่งตัว
ทีนี้เนี่ยการดูแลรักษาล่ะ
การดูแลรักษานี้ซักปกติเลยค่ะขยี้เบาๆแล้วก็บิดแล้วก็ผึ่งลมหรือว่าตากให้แห้งแค่นี้ก็ใส่ได้แล้วแล้วปกติบางคนเนี่ยเขาใส่ต่อกันหลายวันโดยที่ไม่ต้องซักก็ได้เพราะว่ามันจะมีเทคโนโลยีใยไผ่เนี่ยคือมันฆ่าเชื้อโรคในตัวแล้วมันระบายอากาศในตัวอยู่แล้ว
อือฮึ ดีกว่านาโนอีก
ใช่แล้วก็ใส่เป็นประจำ
เหมาะมาก
อืม
นะบอกกระซิบบอกเคล็ดลับนิดนึงคือพอเราเราใส่ปุ๊บรูปร่างเราดีปั๊บในพริบตาใช่ไหมคะแต่ถ้าเราใส่เป็นประจำเนี่ยหุ่นเรามันก็จะบล็อกเข้ารูปอยู่อย่างนั้นไง
ค่ะ
อ่า
ยิ่งใส่นานๆเราก็กลายเป็นสาวหุ่นดีไปเรื่อยๆ
นี่ไ
นี่ไง
ค่ะ
ง
เห็นไหมจริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะสาวๆที่แบบว่าเป็นไซส์ใหญ่ตัวเล็กๆแล้วอยากจะกระชับสัดส่วนเพราะบางคนมีเซลลูไลท์ไง
ใช่ใช
บางคนเหมือนผ่อมแต่เซลลูไลท์เยอะ
รูปร่างไม่ดี
อะไรประมาณนี้
ค่ะก็มีตั้งแต่สาวไซส์ S นะคะ M L X L เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ไปจนถึง สาม เอ็กซ์ แอล ค่ะ L เล็กสุดไปจนถึง L นะคะใหญ่ได้ถึงห้าสิบแปดนิ้วน้ำ
โ
อืม
หนักเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยกิโลใส่ได้เลยนะคะสบายมากแล้วก็ถ้าสนใจเดี๋ยวบอกเบอร์ไว้ก่อนละกันเผื่อใครจะโทรมาตอนนี้
ห อ่ะ
ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า ย้ำนะคะ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า ค่ะ
ถามนิดนึงก่อนจะมาเจอไอ้เนี่ย
นะ
Slim and Lift ขึ้นมาเนี่ยรูปร่างอะเป็นยังไงอะ
อ๋อ
รูปรูปร่างคือเป็นคนเป็นสาวไซส์ M จริงๆ เป็นคนหุ่นตรงมาก
ไม่เพราะดูคุณปอก็ไม่ไม่ไม่เหมือนไม่มีปัญหาอะไรที่แบบ
ดูจากแขนได้เป็นคนแขนแบบ
ก็ดูเป็นคนตัวเล็กนะ
แล้วหุ่นตรงๆอ่ะเหมือนกับแบบอกเอวสะโพกเวลาเราใส่ชุดเดรสก็จะเป็นแบบตึ้งๆนิดเดียวตึ้งๆมันจะไม่ใช่แบบอย่างเงี้ย
อ๋อ อือหือ
แล้วเราก็อยากหุ่นดีแล้วเวลาไปไหนเนี่ยเป็นคนมีหน้าท้อง มีมีกันหรือเปล่า
โอ้ยอยู่กับ
ทำแมวเป็นรุ่นทำแมวต้องแบบอืมอืม
สนิทกันมาก
อืม
แล้ว
คือคือต้องบอกว่า
แหม
ไม่ไปไหนเลย
อย่าให้หัวเราะเยอะ
เออ
เดี๋ยวมันกระเพื่อม
แล้วแล้วเผลอตัวไม่ได้พอเผลอปุ๊บอุ๊ยหน้าท้องโผล่หน้าท้องโผล่
ถูกแล้วเนี่ยยิ่งอย่างนี้นะคะกล้องถ่ายตลอดเวลาไม่รู้ว่ามุมไหนจะมาถึงเราบางทีก็เออขอนั่งสบายๆบ้างปริ้นมาแล้ว
เออ ใช่ แล้วก็ดูไม่ดีแล้วก็ลองมาหลายวิธีแล้วก็พบว่าอันนี้แหละใส่สบายที่สุดเหมือนคุณไม่ได้ใส่อะไรเลยกับ
มีไหม
Slim and Lift ค่ะ
อ๋อ
อ่ะงั้นจอยสรุปให้ข้อดีของอันนี้นะคะที่แตกต่างที่สุดเลยก็คือว่าด้วยกรรมวิธีนะคะคือที่เขาคิดแล้วก็วิจัยมาโดยตลอดมีการพัฒนามาโดยตลอดนะคะเนื่องจากใช้ใยไผ่นะคะเป็นวัตถุดิบในการที่จะออกแบบ
อือหือ
Slim and Lift นะคะ
ค่ะ
ไซส์เนี่ยก็มีหลากหลายตั้งแต่ไซส์ S ไปจนถึง
เอ็กซ์เอ็กซ์เอ็กซ์แอลอืม
เอ็กซ์เอ็กซ์เอ็กซ์ แอลเลยนะคะแล้วก็ขยายได้ถึง
ค่ะ
ห้าสิบแปด นิ้วเพราะฉะนั้นคุณผู้ชายใส่ได้คุณผู้หญิงก็ใส่ได้เหมือนกันแล้วก็ทำความสะอาดง่ายตากง่ายแห้งเร็วสามารถใส่ได้ซ้ำๆกันหลายๆวันเพราะว่าคุณสมบัติก็คือฆ่าเชื้อโรคอยู่แล้วในตัวเพราะฉะนั้นนะคะใคร
ใช่แล้ว ใช่แล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยโปรโมชั่นพิเศษขนาดนี้
อืม
ต้องรีบแล้วราคาปกติเนี่ยตัวละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ถ้านี่เลยวันนี้คุณซื้อเนี่ยหนึ่งเซตหนึ่งเซตก็คือมีสองตัวเนี่ยคุณต้องบอกลดให้เลยปกติตัวละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตอนนี้สองตัว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แถมไม่พอซื้อไปอีกหนึ่งกล่องก็คืออีกสองตัวลดอีก
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
Yeah
เท่ากับว่าทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามพัน
ทั้งหมดประมาณ สามพัน บาทไม่เกินเหมือนซื้อตัวเดียวอะค่ะแต่ว่าคุณได้ไปสี่ตัว
สามพันบาท อ้อ สี่ตัวด้วยกันเลยนี่คุ้มมากๆค่ะ
ก็รีบยกหูโทรศัพท์กันเข้ามาศูนย์สอง หกหก ศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้า ศูนย์สอง หกหกหก ศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้า นะคะ
นะคะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับเคล็ดลับการดูแลตัวเองดีๆขอบคุณนะคะ Slim and Lift นะคะทำให้พิธีกรสองคนนะคะ
ค่ะ
ต่อไปเราจะหุ่นสวยแล้วนะ
ถูกเราจะต้องไม่ต้องมานั่งเขมวเขมวกันนี้แล้วค่ะอึดอัดหายใจไม่ออกนะคะเพราะฉะนั้น
ถูกต้อง
ค่ะ
ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณแขกรับเชิญ
ค่ะค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะ
นี่แหละเดี๋ยวไปลองใส่เลย